สามารถพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย งูชนิดนี้มีสถิติการกัดคนตายมากที่สุด โดยพิษของมันจะส่งผลต่อระบบประสาททำให้เป็นอัมพาตชั่วคราวและหยุดหายใจในที่สุด งูเห่าที่อยู่ตรงหน้านี้มีพิษทุกตัวนะคะ งูเห่าจะข่มขู่ศัตรูโดยการชูคอขึ้นแล้วแผ่แม่เบี้ยฉกเข้าหาศัตรูอย่างรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นหมองูจับงูกันค่ะ งูเห่าที่อยู่ตรงหน้านี้มีพิษนะคะ งูจะมองเห็นสิ่งเคลื่อนไหวที่อยู่ตรงหน้าแล้วฉกเข้าหาเลยค่ะ มาลุ้นหมองูจับงูกันนะคะ การจับงูเห่าด้วยมือเปล่านี้อันตรายมากนะคะ ถ่ายรูปได้ค่ะ เรามาลุ้นกันต่อค่ะการจูบงูก็เป็นวิธีที่อันตรายที่สุดนะคะ ใครจะถ่ายรูปเตรียมพร้อมนะคะ ถ่ายรูปได้เลยค่ะ การจับงูเห่าด้วยมือเปล่านี่อันตรายมาก หมองูได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีนะคะ งูเห่าที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ไม่เชื่องค่ะ สามารถแว้งกัดคนได้ทุกเมื่อเลยนะคะ
โอ้
ยังไม่ได้มาเลย พ่อเคยมายัง <laughs>
ยังไม่เคยมา